What if?
ข้อยนั่งยาวเด้อ
ใน What If Season 2 ตอนที่ 8 อเวนเจอร์ 1602 ในปี 1602 ขณะที่โลกิกำลังแสดงโอเปร่า เขาได้ถูกดูดเข้าไปในรอยแยกแห่งมิติ แต่ทว่าเพ็กกี้ก็ช่วยโลกิออกมาได้ ราชินีเฮล่าก็ถูกดูดเข้าไปในรอยแยกแห่งมิติเหมือนกัน เพ็กกี้ก็พยายามที่จะช่วยเธอ แต่ทว่ามันก็ไม่สำเร็จ เฮล่าถูกดูดเข้าไป และไม่มีใครเคยกลับมาได้เลย หลังจากนั้นทอก็ขึ้นมาเป็นราชาคนใหม่ เขาได้สั่งให้ทหารจับตัวเพ็กกี้ทันที เพ็กกี้ได้คว้ากะโหลกของยอลิกติดตัว ก่อนที่เธอจะรีบวิ่งหนีออกไป เหตุที่ทำไมทอถึงสั่งให้จับเพ็กกี้ เพราะว่าฮีโร่ในมิตินี้ พวกเขาได้รู้แล้วว่าจักรวาลของตัวเองกำลังจะล่มสลาย พวกเขาก็เลยไปขอร้องสกาเลตวิชให้ใช้พลังเปิดประตูมิติ และหาใครบางคนจากมิติอื่น ที่จะสามารถช่วยมิติจักรวาลของพวกเขาได้ และการเรียกในครั้งนี้ พวกเขาก็ได้พาเพ็กกี้ให้มาช่วยมิติจักรวาลของพวกเขา แต่พอเวลาผ่านไปหลายอาทิตย์ เพ็กกี้ก็ไม่สามารถหยุดเหตุการณ์การเกิดรอยแยกของมิติจักรวาลได้เลย ทอก็เลยโกรธมาก ถ้าเพ็กกี้ช่วยจักรวาลนี้ไม่ได้ มันก็ไม่มีประโยชน์ เขาจะสั่งประหารเพ็กกี้ทิ้ง ในขณะที่เพ็กกี้กำลังหนี เธอก็เห็น The Watcher The Watcher ก็บอกว่าเพ็กกี้ช่วยจักรวาลนี้ไม่ได้หรอก จักรวาลปี 1602 กับจักรวาลศตวรรษที่ 21 ทั้งสองห้วงเวลาดึงดูดกัน หากเพ็กกี้ไม่สามารถแยกสองห้วงเวลานี้ออกจากกันได้ ทั้งสองจักรวาลจะถูกทำลาย และ The Watcher ก็เห็นใจเพ็กกี้ เขาจะช่วยพาเพ็กกี้กลับมิติจักรวาลของตัวเอง ปล่อยมิตินี้ให้มันตายไปเถอะ The Watcher เห็นการตายของมิติจักรวาลมามากมายเป็นล้านๆจักรวาลแล้ว แต่ระหว่างเพ็กกี้เธอก็ไม่รับการช่วยเหลือจาก The Watcher เธอจะไม่กลับไป ถ้ามิติจักรวาลนี้จะล่มสลาย เธอจะช่วยมันให้ได้ เพราะว่าเธอคือกัปตันคาร์เตอร์ และหลังจากนั้นด้วยการช่วยเหลือของเซอร์นิกฟิวรี่ เพ็กกี้ก็แอบมาฟังบรรดาขุนนางที่รับใช้คิงทอสกาเลตวิชได้บอกว่าเพ็กกี้ไม่ใช่ตัวปัญหา ตัวปัญหาที่ทำให้จักรวาลนี้ไม่สมดุลก็คือ คนที่มาจากจักรวาลอื่น เขามาก่อนเพ็กกี้ เขาหลงทางอยู่ในมิติจักรวาลของพวกเรา เราต้องหาเขาให้เจอ แต่ทว่าพวกคิงทอก็ปวดหัว พวกเขาจะไปตามหาผู้ข้ามมาจากมิติจักรวาลอื่นได้จากที่ไหน ทว่าเพ็กกี้ที่แอบอยู่ใกล้ๆนั้น เธอเริ่มรู้แล้วว่า เธอจะจัดการกับเรื่องนี้ได้อย่างไร ต่อจากนั้นเพ็กกี้ก็ไปหาโทนี่สตาร์กนักประดิษฐ์ขี้เหล้าในโรงนาเธอขอร้องให้โทนี่ช่วยสร้างเครื่องมือที่สามารถตรวจจับสารบางอย่างที่เกาะอยู่บนกะโหลกของยอริกจะได้ไหมสารตัวนี้มาจากรอยแยกแห่งมิติจักรวาลตอนที่โลกิถูกดูดเข้าไปกะโหลกนี้ถูกดูดเข้าไปด้วยแต่เพ็กกี้ก็ช่วยโลกิออกมาได้สารนี้ก็เลยติดกลับมาหากมีเครื่องมือที่สามารถตรวจจับสารแบบนี้รับรองต้องหาคนที่ข้ามมาจากมิติอื่นได้อย่างแน่นอน โทนี่ก็บอกว่าไม่มีปัญหาเขาทำเครื่องมือแบบนี้ได้แต่ที่สำคัญมันจะต้องมีขุมพลังที่ใช้เดินเครื่องมือตัวนี้ซึ่งในโลกนี้มีเพียงมณีที่อยู่บนคาถาของโลกิเท่านั้นไปขโมยมันมาให้เขาโทนี่จะทำเครื่องมือตรวจจับไว้รอ ต่อจากนั้นเพ็กกี้ก็ไปหาจอมโจรสตีฟโรเจอร์ฮูดและลูกน้องสองคนของเขาจอมโจรสกอตแลงแอนท์แมนและจอมโจรบัคกี้วินเทอร์โซเยอร์ให้ช่วยขโมยคาถาโลกิจากคิงทอเพื่อช่วยจักรวาลนี้ไม่ให้ล่มสลายซึ่งสตีฟก็ตบปากรับคำทำตามเพ็กกี้ทันทีเพ็กกี้ในจักรวาลของเขาตายไปแล้วถ้าเพ็กกี้จากจักรวาลอื่นก็คงจะมีความคิดเหมือนกันสตีฟพร้อมที่จะช่วยทั้งสองตาหวานเยิ้มมองกันอย่างหวีดหวานเพราะคนรักของพวกเขานั้นทั้งเพ็กกี้ในจักรวาล 1602 และสตีฟในจักรวาลของเพ็กกี้กัปตันคาร์เตอร์ล้วนตายไปแล้วถ้าหากจะสมหวังก็คงจะเป็นจักรวาล 1602 นี่แหละ ว่าแล้วโลกิก็ใช้จังหวะที่เพ็กกี้กับสตีฟคุยกันอย่างหวีดหวานสั่งรถม้าให้ขับหนีออกไปทันที
Great stealing, everyone. Ales all around.
หลังจากนั้นที่โรงเหล้าขณะที่พวกของสตีฟกำลังฉลองการปล้นเหล่าองครักษ์เสื้อเหลืองได้ย่อขนาดบุกเข้ามาที่นี่เซอร์แฮปปี้ลูกน้องของคิงทอได้พากำลังมาที่นี่แล้วเพราะเขารู้ว่ากลุ่มจอมโจรสตีฟโรเจอร์ฮูดได้ช่วยเพ็กกี้เอาไว้ ดังนั้นคิงทอจึงสั่งถล่มให้สิ้นทั้งสองฝ่ายเข้าต่อสู้กันสตีฟสลับกับเพ็กกี้ใช้โล่กัปตันต่อสู้อย่างคล่องแคล่วสกอตแลงเปลี่ยนมาอยู่ในโหมดของแอนท์แมนเข้าต่อสู้จนเซอร์แฮปปี้ได้สั่งอาวุธมหาปลัยให้ออกมาเดสทรอยเยอร์เครื่องจักรสังหารจากแอสการ์ดมันได้ยิงลำแสงถล่มพวกของเพ็กกี้ เพ็กกี้บอกให้สตีฟและพวกไปหาโทนี่ร่วมมือกับโทนี่ที่เตรียมแผนเอาไว้ชิงคาถาโลกิออกมานั่นคือเรื่องที่สำคัญที่สุดในตอนนี้แล้วส่วนเพ็กกี้จะอยู่ถ่วงเวลาที่นี่เอาไว้เอง พอสตีฟออกไปเพ็กกี้ก็ออกไปต่อสู้กับเดสทรอยเยอร์โดยมีแอนท์แมนบินล่อเดสทรอยเยอร์ให้ยิงลำแสงมาที่เขา ลำแสงของเดสทรอยเยอร์ถูกพวกเดียวกันเองตายไปหลายคน เพ็กกี้ได้ใช้โล่กัปตันต้านพลังของเดสทรอยเยอร์เอาไว้และเธอก็บอกกับเซอร์แฮปปี้ว่าจักรวาลปกติพวกเราน่ะเป็นเพื่อนกันอย่าทำแบบนี้เลย ว่าแล้วแฮปปี้ก็สั่งให้เดสทรอยเยอร์หยุดโจมตีและเขาก็คุมตัวเพ็กกี้กลับไป
Are you watching?
ที่ปราสาทเพกกี้ถูกจับมาขัง เลสเกาก็เตรียมลับขวานให้คม เตรียมประหารเพกกี้ The Watcher ปรากฏตัวให้เพกกี้เห็นอีกครั้ง เขาบอกให้เพกกี้ล้มเลิกการช่วยมิติจักรวาลนี้เถอะ ยังไงมันก็ต้องล่มสลาย สมมุติว่าเพกกี้หาผู้ที่มาก่อนกาลเจอแล้วมันจะยังไง สมมุติว่าจักรวาลนี้ยังไงมันก็ต้องตาย สมมุติว่าเพกกี้จะต้องตายก่อน เพกกี้ก็บอก The Watcher ว่าเลิกเถอะ เลิกสมมุติ เลิกสมมุติสักที The Watcher ฉันน่ะคือกัปตันคาร์เตอร์ ฉันจะต้องช่วยโลกนี้ ว่าแล้วเพกกี้ก็กระชากโซ่จนขาด ทหารยามต่างบุกเข้ามา หลังจากนั้นเธอก็ทำตามที่สตีฟบอก ถ้าอยากจะให้แผนการนี้สำเร็จ เราจะต้องมีจอมทำลาย บูสเดอะฮัก ว่าแล้วเพกกี้ก็ไปปลุกเดอะฮักที่ถูกขังอยู่ในคุก แล้วเธอก็กระโดดขี่หลังเดอะฮักแหกคุกออกมา หลังจากนั้นทุกคนก็มารวมกันอเวนเจอร์ 1602 ที่โรงนาของโทนี่ ตอนนี้โทนี่ทำเครื่องมือตรวจจับผู้มาก่อนกาลได้แล้ว สตีฟเองเขาก็มา ก็คือโล่กัปตันให้กับเพ็กกี้ด้วย ทั้งสองมองกันด้วยความรัก ต่อจากนั้นแผนการก็เริ่มขึ้นที่ท้องพระโรง ขณะที่คิงทอกำลังจัดงานสังสรรค์ รอยแยกมิติจักรวาลก็เกิดขึ้นอีกแล้ว ทุกคนต่างแตกตื่น สกาเลตวิชยิงพลังสกัดรอยแยกเอาไว้ พวกของเพ็กกี้ก็บุกเข้ามาชิงคทาแห่งโลกีทันที ฮักจู่โจมอย่างบ้าคลั่ง และสตีฟก็ดันทำพลาดไปเฉือนตัดหมวกสุดโปรดของเซอร์แฮปปี้ จนเขาควบคุมความโกรธไม่ไหว เซอร์แฮปปี้ได้เปลี่ยนร่าง แฮปปี้ฮักสีม่วง เข้าจู่โจมสตีฟทันที ส่วนเพ็กกี้ก็กระโดดมาขวางหน้าคิงทอ เธอได้บอกว่ามณีของคทาโลกีจะช่วยจักรวาลนี้ได้ แต่ทว่าคิงทอก็ไม่ฟัง คนล้มเหลวอย่างเพ็กกี้อย่ามาเสนอความคิดกับเขา ว่าแล้วคิงทอก็ดึงดาบจอมราชัน ที่ทำจากแร่ไวเบเนียม ของขวัญจากวากันดาออกมาต่อสู้กับเพ็กกี้ และเมื่อมันประสานกับพลังสายฟ้าของคิงทอ อานุภาพของมันนั้นรุนแรงซะเหลือเกิน ส่วนแฮปปี้ฮักที่ไล่ขย่ำสตีฟอยู่นั้น คู่ต่อสู้ที่แท้จริงของเขาก็ได้ออกมาเดอะฮักตัวจริง ทั้งคู่ต่างดวลหมัดกันอย่างดุเดือดปาหินใส่กัน ส่วนทางด้านเพ็กกี้ก็ดวลดาบกับคิงทอ จนสกาเลตวิทเปลี่ยนใจ เธอจะใช้มือข้างหนึ่งยิงพลังใส่คิงทอ และบอกให้เซอร์นิกฟิวรี่ไปชิงคทามาซะ โทนี่ได้ดึงมณีออกจากคทา แล้วเอาไปใส่ในเครื่องมือตรวจจับของเขา คิงทอได้โหมพลังสายฟ้าแบบสุดๆ และทอก็ได้หลุดจากพลังของสกาเลตวิทหลังจากนั้นโทนี่ก็เดินเครื่องมือตรวจจับจนสำเร็จ และสุดท้ายมันก็จะต้องมีคนใช้ นั่นก็คือเพ็กกี้ เครื่องมือตรวจจับมีลักษณะคล้ายกับเกาะแขนของไอรอนแมนทันทีที่เพ็กกี้ยิงมันใส่คิงทอพลังจากมณีสีเขียวมณีที่มีพลังแห่งเวลามันก็ทำงานมันแพร่ขยายกลายไปเป็นวงกว้างและเพ็กกี้ก็ได้รู้สักทีว่าใครคือผู้ที่มาก่อนกาลผู้ที่ทำให้มิติจักรวาลนี้ล่มสลายซึ่งเขาคนนั้นก็คือ สตีฟ โรเจอร์ สตีฟ โรเจอร์ได้เล่าว่าในศึกครั้งนั้นขณะที่เขาต่อสู้กับธานอสสตีฟได้กระแทกโล่ของเขาใส่มณีสีเขียวของธานอสพลังของมันทำให้เขามาอยู่ในจักรวาลแห่งนี้ สตีฟได้บอกเพ็กกี้ว่ามันถึงเวลาแล้วที่เพ็กกี้จะต้องทำให้มันถูกต้องเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองเป็นผู้ที่มาก่อนกาลจนกระทั่งเพ็กกี้ทำให้เขาได้รู้เสียดายที่พวกเราไม่สมหวังกันแต่บางทีอาจจะมีสักจักรวาลที่พวกเราสมหวังกันก็ได้ ว่าแล้วสตีฟก็กดมณีบนมือของเพ็กกี้ด้วยตัวของเขาเองสตีฟได้หายไปและไม่ใช่แค่นั้นทั้งคิงทอร์สกาเลตวิชเซอร์นิกฟิวรี่บักกี้แอนท์แมนเดอะฮักแล้วก็แฮปปี้ทุกคนที่อยู่ในทีมอเวนเจอร์พร้อมกับสตีฟในตอนนั้นต่างเลือนหายไปหมดทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มาก่อนกาลและหลงทางไม่รู้ตัวเองสุดท้ายก็เหลือเพียงเพ็กกี้เพียงลำพัง ในที่สุดเพ็กกี้ก็ช่วยจักรวาลนี้ได้หลังจากที่เธอตามหาผู้ที่มาก่อนกาลได้สำเร็จแต่ทว่าเธอก็ไม่สมหวังความรักกับสตีฟเสียที ว่าแล้วด็อกเตอร์สเตรนจ์ในร่างมารก็เดินทางมาในมิตินี้เขาได้บอกว่าเขาอยากจะให้เพ็กกี้ช่วยอะไรเขาสักหน่อยเฮ้ยจบ
What if?